สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน แล้วก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมาก ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Hirun Amulet ทุกท่าน สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับ การศึกษาพระเครื่องนะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์ หลักการและเหตุผล ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ท่านที่สั่งซื้อหนังสือมา ผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ท่านโอนเงินมานะครับ ส่งสลิปให้ผมพร้อมที่อยู่นะครับ ผมจะจัดส่งหนังสือ เอ่อครบรอบร้อยปีวันมรณภาพหลวงปู่เงินนะครับ ของอาจารย์ธวัชเข็มคุดให้หนึ่งเล่มฟรีนะครับ ตรงที่อยู่ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมก็จะส่งไฟล์ อีบุ๊ก นะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ พร้อมรหัสผ่านนะครับ ให้กับท่าน อ่า นะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะนะครับ เรื่อง เอ่อ เช่าพระเหมือนกันครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ เช่าพระก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ นะครับ มี เอฟ ซี นะครับ เข้าไปดูพระในมาร์เก็ตบ้างนะครับ ในช่องตลาดนัดออนไลน์นะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ อ่า ถ้าชอบก็กินกลางกันมานะครับ เพราะว่าขายราคาถูกมากนะครับ <coughs> โอเคครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับ หลวงพ่อเงินก็หลายท่านผมว่าน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ ในเรื่องของหลักการดูการศึกษานะ เดี๋ยวผมก็จะมีมาให้ดูมีรีวิวให้เรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของพระเครื่องหลวงพ่อเงินนะครับ ในเรื่องของโลหะหล่อนะครับ กายภาพความเก่าเชิงช่างนะครับ แม้กระทั่งการตรวจหลักวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูในพระเก่าอีกหนึ่งเกจินะครับ นั่นคือหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ อยุธยา ถือว่าเป็นโอ้พระเครื่องยอดนิยมเหมือนกันนะนะครับ เป็นพระเนื้อดินเผาเหมือนกันครับ เป็นพระเนื้อดินเผา นี่นะครับ เป็นเนื้อดินเผาเหมือนกัน ก็สีก็จะออกแบบเนี้ยนะ ออกสีน้ำตาลอ่อนๆ พอเกิดการซีดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวในเชิงช่างเทคนิคนะครับ ในการดูของผมเนี่ย ผมก็จะเอาสไตล์ผมนะ ในการพิจารณาให้ดูนะครับ เพราะว่าเล่นพระเก่าประมาณร้อยปีเนี่ย ก็ต้องมีใช้โจทย์ตั้งหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาประวัติคร่าวๆนะครับ ท่านเกิด สองพันสี่ร้อยสิบแปด นะ แล้วมรณภาพ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โอ้โห โต๊ดเลยนะ สองสี่หนึ่งแปด สี่แปดหนึ่ง สี่หนึ่งแปด นะครับ ท่านมีอายุน้อยมากนะครับ หลวงปู่ หกสิบสาม ปีนะครับ สี่สิบสอง พรรษา นะครับ แล้วได้เป็นเจ้าวาดแค่ สาม ปีหลังนะครับ สองสี่เจ็ดแปด ถึง สองสี่แปดหนึ่ง นะครับ แค่ สาม ปีหลังเองนะครับ ท่านได้เป็นเจ้าวาดนะครับ ปกติท่านเป็นพระสมถะอยู่แล้วนะ ชอบธุดงค์นะครับ ออกเรียนรู้ไปเรื่อยนะครับ ก็ตอนเจ้าวาดองค์ที่สองท่านก็ไม่เป็นนะ ท่านก็ให้พระอีกองค์หนึ่งขึ้นแทนท่านนะครับ แล้วอีกองค์หนึ่งมรณภาพท่านก็เลยจำเป็นต้องขึ้นนะครับ เพราะชาวบ้านเรียกร้องนะครับ ก็เป็นได้อยู่สามปีนะครับ เป็นเจ้าวาดได้อยู่สามปี ท่านก็มรณภาพเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการทำพระนะครับ ในเรื่องของการทำพระเนี่ยครับ หลวงปู่นะครับ เวลาจะสร้างพระนะฮะ ไม่ว่าจะพิมพ์หนุมาน พิมพ์ปลาหมอ พิมพ์ไก่ พิมพ์ เอ่อ อะไร หนุมานทรงเครื่อง พิมพ์นก ส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์สัตว์ต่างๆนะครับ เวลาท่านจะทำเนี่ยนะครับ ท่านต้องเอาผ้าขาวมาปลุกเสกก่อนนะครับ เขาบอกว่าเอามาปลุกเสกอย่างเช่นอ่ะองค์นี้หนุมานนะครับ เขาบอกเอามาปลุกเสกแล้วเดี๋ยวหนุมานเนี่ยจะแบมือนะครับ เมื่อแบมือแล้วจะมียันนะครับ ยันให้ท่านเห็นนะฮะ อ่า แล้วก็จดไว้นะครับ แล้วก็จดไว้ อ่า แล้วก็จดยันไว้ เป็นอย่างนี้นะครับ ทุกสัตว์ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะไก่จะนกจะอะไรพวกนี้นะ ปลานะครับ ก็จะมาปลุกเสกด้วยผ้าขาวก่อนนะครับ แล้วก็จะเห็นยันนะครับ พอเห็นยันอักขระยันก็จดไว้นะครับ แล้วท่านก็เข้าไปเขียนอักขระยันในโบสถ์นะครับ สิบห้าวันนะครับ ไม่พูดไม่จากับใครเลยนะครับ ในหนังสือนะครับ ข้อมูลของทางที่มีคนก็เขียนเรียบเรียงไว้นะครับ ยาวมากนะครับ น่า กินน้ำฉี่นะ ไม่ใช่น้ำนี่นะ มันเขียนน้ำนี่นะครับ ผมก็สันนิษฐานว่าจะน้ำฉี่นะนะครับ อยู่ในโบสถ์นะ สิบห้าวันนะครับ แล้วค่อยออกมา ท่านก็คิดเอาแล้วกันครับ ขั้นตอนยุ่งยากขนาดไหนนะครับ แล้วก็เขียนยันเนี่ยอักขระผงต่างๆนะครับ ก็มีทั้ง เขาบอกว่ามีสามสูตรนะครับ ก็หนึ่งนะครับ หัวใจหัวใจสัตว์นะครับ ก็หัวใจสัตว์ที่เอามาแกะพิมพ์พระนะครับ แล้วก็ยันเกาะเพชรนะครับ อีกสูตรหนึ่งเป็นยันเกาะเพชรครับ แล้วอีกสูตรหนึ่งก็อย่างพระทั่วไปนะครับ ผงวิเศษห้าประการนะครับ อ่า ผงวิเศษห้าประการก็เขียนด้วยช็อคนะครับ แล้วก็ลบ แล้วก็เก็บผงไว้นะครับ เนี่ย <coughs> ผมสันนิษฐานว่าผงที่มาอุดอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย ลักษณะการอุดผงเห็นไหมครับ เขาจะเจาะ ก็จะเป็นไม้แหลมเนี่ยครับ ประมาณนี้นะ ผมดูเนี่ย ลักษณะนูนๆนะครับ เนี่ย อุดเนี่ยนะครับ แทงไว้นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ เนี่ย แทงลงมาครับ ดึงแล้วอุดผงไว้นะครับ อุดผงไว้นะครับ แล้วอุดผงไว้ ทีนี้ในส่วนของดินนะครับ เขาบอกว่านะครับ ตามตำรานะครับ เอาจากดินขุยปูนะครับ ดินขุยปูนะครับ แล้วก็ดินนานะครับ ทีนี้ในดินนาเนี่ยนะครับ เนี่ย ผมจะให้ดูนะ มันเรื่องของความละเอียด <coughs> ตัวทีครับ มันก็จะมี เอ่อ <coughs> พวกเศษทรายนะครับ พวกเศษเม็ดกรวดเม็ดอะไรบ้างนะครับ เนี่ย นะ เราจะเห็นคือดินเนี่ย อาจจะร่อน จะว่าละเอียดก็ไม่ละเอียดนะ เราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยดูเหมือนละเอียดนะ นะครับ แน่น แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ดูเนี่ยครับ พอลงกล้อง ผมก็สันนิษฐานว่าก็มวลสารก็คงจะเยอะอยู่นะครับ เนี่ยเนี่ยครับ อ่า นี่เป็นดินนานะ ดินนานะครับ ดินนา ก็มีในเรื่องของเม็ดกรวดทรายหรือจะเม็ดแร่ก็แล้วแต่นะครับ อ่า อ่า นะครับ นี่คือดินและผงนะครับ วิธีการสร้างพระ ทีนี้ในการแกะพิมพ์นะครับ แกะพิมพ์เนี่ยเขาก็ให้ลูกศิษย์ลูกหานะ ญาติโยมต่างๆนะครับ ช่วยกันแกะพิมพ์นะครับ ก็น่าจะหลายฝีมือนะครับ น่าจะหลายฝีมือนะครับ ไม่บอกนะครับ จากที่ผมค้นคว้าเนี่ยไม่ได้บอกนะว่าสร้างพระปีไหนนะครับ ท่านก็คิดเอา สองสี่หนึ่งแปด อ่ะ ท่านเกิด สองสี่หนึ่งแปด นะครับ มรณภาพ แปดหนึ่ง อายุ หกสิบสอง ปี ถ้าย้อนหลังไป สิบ ปี ก็ สองสี่เจ็ดหนึ่ง ถ้า สองสี่เจ็ดแปด ท่านเป็นเจ้าอาวาส เออ ก็ลองคิดเอาแล้วกันครับ นะว่าสร้างพระปีไหนนะฮะ ทีนี้ในการสร้างพระเขาบอกว่าสร้างทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบ ปี๊บ ปี๊บน้ำมันก๊าซนะครับ ปี๊บน้ำมันก๊าซนี่บรรจุอยู่ที่ ส สามจุดเจ็ดห้า ลิตร อ่า นะ นะครับ นี่คือการศึกษาพระเครื่องของผมนะครับ บางทีสิ่งพวกนี้มันเป็นข้อมูลนะ มันเป็นข้อมูลนะครับ ปี๊บน้ำมันก๊าซเนี่ย มันบรรจุอยู่ สามจุดเจ็ดห้า ลิตรนะครับ สามจุดเจ็ดห้า ลิตร เท่ากับว่า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์ตารางเซนติเมตรนะครับ ผมหาค่าไว้นะครับ แล้วพระเนี่ยนะครับ ก็มีขนาด สูง สาม เซนนะครับ กว้าง สอง เซน หนาประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับ อ่า ก็ผมตีไว้ประมาณ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ สาม สาม ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ทีนี้ผมก็เอา พื้นที่เนี่ยขององค์พระนะครับ สาม ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย เอาไปใส่ปี๊บนะครับ แล้วจะได้กี่องค์ ท่านเชื่อหรือเปล่าว่าได้กี่องค์ อ่า ท่านมีเครื่องคิดเลขท่านคิดตามผมมาเลยนะ ท่านเอา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตรนะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย เอา สามเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยตั้งนะครับ หารด้วยสาม มันจะได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นะครับ อ่า ผมตีกลมๆเลยนะ เผื่อนูนๆอันนี้ด้วยนะ เอา หนึ่งพันสองร้อย องค์แล้วกันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย องค์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย องค์ต่อปี๊บ ต่อปี๊บนะ หนึ่งพันสองร้อย องค์ต่อปี๊บ อ่า นะ เดี๋ยวผมเอาเครื่องคิดเลขมาด้วยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย องค์ต่อปี๊บ คูณ แปดร้อยแปดสิบ ปี๊บ เท่ากับ หนึ่งล้านห้าหมื่นหกพัน องค์ เยอะไหมครับ เยอะนะ เออ อ่ะ เอาใหม่ คิดแบบใส่แบบหลวมๆนะครับ ใส่แบบหลวมๆ ไม่ได้เรียงนะ จาก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ เอาออก สองร้อยห้าสิบ องค์ เหลือ หนึ่งพัน องค์ต่อปี๊บนะครับ อ่า หนึ่งพัน องค์ นะครับ ต่อปี๊บนะ คูณ แปดร้อยแปดสิบ ปี๊บ เท่ากับ แปดแสนแปดหมื่น แปดแสนแปดหมื่น องค์ครับ หารสองครับ เท่ากับ สี่แสนสี่หมื่น องค์ สี่แสนสี่หมื่น องค์ เอาไปแจก ชาวบ้านนะครับ ทำกับข้าว เลี้ยงด้วยนะครับ แล้วแจกฟรี บางคนอยากได้เยอะก็วนกลับมาขออีก หลวงปู่ก็ไม่ว่าอะไรนะครับ เออ ท่านเคยคิดไหมครับ โอ้ย มันจะเยอะขนาดนั้น นะครับ อันนี้คิดตัวเลขกลมๆสนุกๆนะ คิดแล้วอีก เอ่อ อีกสี่ สี่ร้อยสี่สิบปี๊บก็บรรจุไว้ที่วัดนะ นะครับ ฐานของพระก็คงแตกกุกันมาเรื่อยนะครับ แสดงว่าพระมีจำนวนไม่น้อยนะครับ แล้วการที่มีจำนวนไม่น้อยเนี่ย ไม่ได้สร้างในคราวเดียวหรือวันเดียวแน่นะครับ ไม่ได้สร้างในวันเดียวแน่ นะ อ้าว อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการแนว แนวคิดนะ หลักการการคิดในเรื่องของการศึกษาพระเครื่องนะ นะครับ ก็มีประวัติของทางวัดนะ เขาเขียนไว้ก็ไปค้นคว้าข้อมูลดูได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพระกัน ในส่วนขององค์พระเนี่ยครับผมจะดูในเรื่องของความชัดเจนเนี่ยเช่น เส้นยันเนี่ยมีความคมชัดมากเลยนะครับเนี่ย เส้นเล็กคมเลยนะนะครับ เส้นเล็กคมเลยครับตัวอะตัวนะ ไอตัวอะตัวตัวมะนะครับ จริงๆอะมะอะอุนะมะอะอุนะครับตัวอุนะครับเส้นยันคม ลึกนะครับองค์พระลึกพระเกศนี้พาดไปที่ เส้นขอบแม่พิมพ์เนี่ยเนี่ยเป็นเส้นคู่นะครับเส้นขอบแม่พิมพ์เป็นเส้นคู่นะ พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์หนุมาน ทรงเครื่องลึกเออหนุมานทรงเครื่องลึกมีตื้นมีลึกนะ นะครับท่านดูองค์พระนะครับมีความลึกล่ำนะครับเส้นต่างๆนี่คมมากนะครับผมจะดูความชัดเจนตรงนี้นะขนาดเป็นพระเนื้อดินนะครับเนี่ย นะครับอันนี้หนุมานแล้วที่สำคัญดูลิ้นนะครับเนี่ยอ่าคมมากเลยฮะแหลมเลยนะเนี่ยนะครับ เส้นยันต่างๆนะครับคม เมื่อเขากดแม่พิมพ์นะครับกดแม่พิมพ์ลงใน ในบล็อกเลยนะเหมือนบล็อกสำเร็จรูปนะครับเพราะจากดูที่ขอบแล้วเนี่ยขอบจะเรียบนะครับขอบจะเรียบไม่มีรอยตัดนะครับ จะมีการตัดคือมุมนะครับตัดมุมสี่ด้านนะครับตัดมุมสี่ด้านนี้ นะครับ ทุกองค์ที่เห็นในทุกองค์เลยนะนะครับอาจจะเป็นเอกลักษณ์ท่านนะครับเนี่ย ตัดทุกองค์นะครับสี่มุมก็กลายเป็นแปดเหลี่ยมนะครับแปดเหลี่ยมเล็กๆ ข้างจะเรียบนะครับ ด้านหลังมีรอยปาด ด้านหลังมีรอยปาดนะครับก็ตอนกดก็กดกดไปน่าจะปาดนะครับ ก็อาจจะใช้ไม้อะไรนะไม้ไม้ตอกหรือไม้อะไรของช่างกันแล้วแต่นะครับเนี่ย ก็มีการปาดจะเห็นรอยปาดนะครับ อ่าแล้วก็ งัดขึ้นมานะครับอาจจะอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยนะครับไอ้ตอนงัดเนี่ยทิ่มเข้าไปนี่จะงัดขึ้นนะครับอาจจะมีช่องว่างของบล็อกก็ได้นะ ก็ แล้วก็เอาไว้อุดผงนะครับก็เป็นเรื่องของเทคนิคของเชิงช่าง <coughs> โทษทีครับ อ่ะเดี๋ยวลงกล้องให้ดูเนื้อหน่อยนะครับ นี่มีความชัดเจนเลยนะครับ ยันต่างๆนี่คมชัดเลยนะ นี่ครับดูดินเนี่ยครับดินมันเหมือนมีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะ เขาบอกเป็นดินนานะครับ ดินนา อ่า ดินขุยปูดินนามาผสมกันนะครับ นี่เส้นคมชัดมากเลยนะ ก็ดูไปก็เหมือนแร่เหมือนกันนะครับ น่าจะมีผงแร่พุทธคุณอะไรบ้างนะ แร่หลงแร่เหล็กอะไรพวกนี้ แร่เหล็กไหล ดินมีความแห้งนะครับ แห้งแข็งมาก นี่ครับ หนุมานแลบลิ้นนะ ปากแหลมเลยนะ ปากคุดนะครับ หนุมานมันปากคุดด้วยเปล่า แหลมเลยครับ คม มืออ่อนช้อยนะครับ <laughs> มือนี่งออ่อนช้อยเลยนะ มันแบมือนะครับ เส้นยันนี่นะ ผมไม่ได้ดูตำหนินะนะครับ ผมดูความเก่าของเนื้อดินนะครับ เนื้อดินนะ ธรรมชาติต่างๆนะครับ ท่านดูความคมชัดเจนนะครับ เส้นต่างๆ แกะแม่พิมพ์ก็ยังอยู่นะ เส้นก็ยังติดอยู่ นะครับ อ่า ดูดินนี้บ้าง ผงอุดบ้างครับ นี่ครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ในเรื่องของอุดผงเนี่ย ไม่ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าอะไรไหมฮะ ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านมักจะแกะไปใช้นะครับ เจาะไปใช้กันเนี่ย มี ผมก็ไม่แน่ใจนี่เจาะออกไปหรือเปล่านะ เจาะไปใช้นะครับ พระแท้แท้ที่องค์พระครับ เนี่ยเชิงช่างนะครับ ในการกด การกดเขาจะมีขอบแม่พิมพ์ ขอบด้านหลังนะครับ เนี่ย จะมีรอย รอยของขอบแม่พิมพ์พอดีนะครับ เนี่ย อ่า นี่ก็มีครับ เนี่ย จะมีรอยขอบแม่พิมพ์นะครับ แสดงว่าแม่พิมพ์ลึกประมาณนี้นะ ก็จะมีรอยขอบแม่พิมพ์นะครับ อ่า อันนี้เห็นชัดเลยครับ นี่ ตรงนี้ รอยขอบนะครับ นี่ขอบด้านหลังนะครับ ในการกดแม่พิมพ์นี่ก็ขอบเนื้อปิ้นเกินตรงนี้นะ นี่ครับ เนี่ย ชัดเจนนะครับ ก็เป็นเรื่องของการกด กดลงไปนะครับ แล้วเผื่ออาจจะไม้จิ้มเข้าไปในรูแล้วงัดขึ้นมาก็ได้นะครับ นี่รอยปาดรอยอะไรนะครับ แล้วก็ดูเนื้อหามวลสารนะครับ นี่รอยนิ้วมือ มีรอยนิ้วมือกดด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็รอยปาด เหมือนมีแร่เหล็กด้วยนะ ผมเอาแม่เหล็กแรงสูงดูดก็ดูดเบาๆนะนะครับ พระโบราณเนี่ย ส่วนใหญ่จะดูดติดนะ ยิ่งชุดเบญจภาคีนี่โอ้ยดูดหมดทุกองค์นะครับ เนื้อหามวลสารก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยเชิงช่างในการดูนะครับดูความเก่านะครับ กดแม่พิมพ์นี่แม่พิมพ์หน้าเดียวมีขอบสำเร็จรูปนะครับแล้วก็มีเนื้อเกินนี่ครับเนื้อปิ้นเกินชัดเจนนะครับนี่ รอยมือกด นะครับมีรอยมือกด รอยปาดด้านหลังนะครับรอยนูนๆเนี่ยนะครับ อุดผงนะครับเจาะรูแล้วอุดผง แล้วก็ดูเนื้อหาดินพวกนี้นะครับ ความชัดเจนนี่คมชัดมากเส้นสายนะครับ ก็ถ้าเราคิด สองพันห้าร้อยหกสิบห้าถ้าสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สี่ร้อยหกสิบห้าท่านก็อายุประมาณสัก อ๋อสี่สิบกว่าปี เห็นจะได้มั้งทำพระหรือยังครับ แสดงว่าร้อยปีแสดงว่านี้ก็ไม่น่าจะถึงร้อยปีหรือเปล่า นะครับ ถ้าท่านทำตอนสองสี่ เจ็ดศูนย์สมมุติอะนะเจ็ดศูนย์ถ้าสองสี่เจ็ดศูนย์ก็ ยังไม่ถึงอยู่ดีนะครับเก้าสิบห้าปี ก็ถ้าสองสี่หกห้ากับร้อยปีอ่ะถ้าก็ทำสองสี่หกห้าก็ร้อยปีพอดีนะครับก็ประมาณนี้ เนาะก็ตีเอากลมๆแล้วกันนะครับพระประมาณร้อยปี นะ นี่ ก็ต้องมีความเก่านะครับ เนื้อดินก็ต้องแห้งเก่าให้เราเห็น นะเนื้อดินเผาเนี่ยมันจะออกลักษณะนี้นะครับเนื้อดินเผา เดี๋ยวผมให้ดู หลวงพ่อเงินนะครับ แต่อันนี้ฉ่ำหน่อยนะครับอันนี้ฉ่ำเพราะว่าน่าจะ ผ่านการใช้ผ่านมือนะครับผ่านมือเนี่ย หน้าตาสึกนะองค์ที่ตอนนี้ผมไปเลี่ยมกรอบแขวนแล้วจะสีออกนี้เลย แห้งซีดแบบนี้เลยครับมันต้องแห้งนะมันต้องแห้งซีดครับนี่มันฉ่ำเพราะว่า น่าจะผ่านการใช้นะครับเนื้อดินนะครับเนื้อดินเผาเหมือนกัน นะบางคนก็บอกเนี่ยแร่ดอกมะขามแดงๆแดงๆนะก็ว่ากันไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดู ภาพขยายในกล้อง พันเอ็กซ์ นะครับว่าความชัดเจนของเนื้อเนี่ย มันสวยแค่ไหนนะครับ คลิปนี้ก็สบายสบายง่ายๆครับหาความเก่าครับเชิงช่างให้ถูกนะครับเนี่ยเชิงช่าง นะครับเชิงช่างต่างๆนะครับตัดมุมสี่มุมนะครับกลายเป็นแปดเหลี่ยม พิมพ์ทรงคมชัดนะครับเส้นสายต่างๆก็คมชัด ความแกร่งนะครับ อ่าสักครู่ครับเดี๋ยวดูภาพขยายกล้อง พันเอ็กซ์ กัน ต่อกันที่ภาพขยายกล้อง พันเอ็กซ์ นะครับ อ่าเรามาดูเนื้อหามวลสารกันนะครับ อันนี้ตรงใบหน้า ผมว่าไม่ได้มีแค่กรวดทรายในดินนาอย่างเดียวนะครับ ผมว่ามีมวลสารด้วยนะครับ เพราะดูจาก ในเนื้อองค์พระแล้วเนี่ย มีเหมือนมีแร่หลายๆชนิดนะครับ ใบหน้ามีเกศนะครับ มีเส้นคมๆของอักขระยันต์เส้นซุ้ม บางท่านเขาก็บอกบางทีก็มีผงแกบนะเนี่ย เราดูดำๆนะ เขาบอกว่าใช้ ดินใช้แกบเผานะครับ ในการสุมเผา นะครับ ก็อาจจะมีในเรื่องคราบผงแกบเนี่ย ดูดำๆก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ อ่า นี่มีเส้นพุทธคุณด้วย นะครับ ก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับ พักร้อยปีนะครับ เอาตีกลมๆอ่ะร้อยปีนะครับ ดูเส้นต่างๆครับ เส้นยันคมมาก เม็ดแร่ นะครับ อ่า ผมให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ ของเนื้อ มีการแห้งหดเหี่ยว นะครับ มีการบินการถลอกเป็นเรื่องของ เอ่อกายภาพความบอบช้ำตามกาลเวลานะครับ ดีกว่าอย่างพระใหม่ๆผิวตึงๆต้องระวังนะครับ พระใหม่ๆผิวตึงๆนะครับ โอ้มวลสารเยอะนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะดำๆดำๆดำๆเนี่ยนะครับ เป็นผงผงถ่านจากแกบหรือเปล่า นะเม็ดมวลสารเยอะมากเลยครับ บางคนเขาก็บอกมีแร่ แร่มะขามนะ ผมก็ไม่รู้นะ มันเป็นยังไงแร่มะขาม สีมันออกเหมือนมะขามเม็ดมะขาม สีออกน้ำตาลแดงครับ คือแร่ชนิดนี้มันก็เป็นแร่เหล็กเหมือนกันนะนะครับ ในตระกูลแร่เหล็กนะครับ ก็อาจจะไปศึกษาใน Google ก็ได้ เนื้อองค์พระแห้งนะครับ เนี่ยเส้น ลวดลายต่างๆก็ยังมีความคมชัดอยู่นะครับ คมจริงๆ อย่างนี้เห็นเส้นคมนะครับ อย่างนี้ ตามริ้วต่างๆ ด้านหลัง อ๋อนี่ด้านข้างครับ ด้านข้างก่อน ด้านข้างก่อนนะ เนี่ยครับ ลักษณะดินก็จะมี กลุ่มพวกนี้นะครับ พวกแร่พวกอะไรพวกนี้นะนะครับ จะไม่ได้ดินละเอียดเรียบนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านหลังต่อครับ นี่ครับ มีแวบๆแวบๆเนี่ย ผมก็สันนิษฐานว่าจะมีแร่เหล็กไหลด้วยนะ นะครับ ในส่วนของกลุ่มแร่เหล็กนะครับ เพราะแม่เหล็กมันดูดติดเบาๆนะครับ เนี่ย มันไม่ใช่เม็ดกรวดทรายนะ ผมมองดูเหมือนแร่ชนิดหนึ่งนะครับ แร่ชนิดหนึ่ง อันนี้เหมือนแผ่นเงินเลยนะ เหมือนแผ่นเงินครับ เออ บางทีก็เป็นทรายเงินอะไรก็ได้นะ สูตรฤาษีครับ พระสมัยก่อนในการสร้างครับ เนี่ยเราจะเห็นมวลสารเยอะมากนะครับ อ่า ทีนี้มาดูด้านบนครับ ที่อุดผงนะครับ ด้านบน ก็ดูแล้วถ้าจะมีมวลสารหลายอย่างนะครับ จะมีมวลสารหลายอย่างเลย แข็งนะครับเนี่ย แข็งนะ ผมลองเล็บขูดดูแล้วไม่ออกนะครับ ถ้าหลุดน่าจะหลุดเป็น เป็นแผ่นเป็นก้อนออกมาเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ครับ Hirun Amulet สวัสดีครับ